นะ
ก็ประเด็นที่ปุ๊กประเด็นปุ๊กเหมือนกัน
น้อง
ใช่
อ๋อโอ
ปุ๊ก
ใช่
เคเรื่องเดียวกัน
ที่ มีการเอ่ยถึงบอส
อ๋อ
มีการบอกว่าวัดณวัฒน์อยู่เบื้องหลัง
ณวัฒน์
อ๋อ
การที่ที่ภูเก็ต
ในการให้ข้อมูลเรื่องซูริไม่ได้
ให้ข้อมูลนักสุ
เอา
รางวัล
ริค่ะ
จริงนะวันนั้นที่ได้เ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาผมผมเอาผมพูดก็ได้
อา อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าวันนั้นทุกคนอยู่ด้วยกัน
อ่าฮะ
ก็คือวันนั้นที่หาดใหญ่
ใช่
ก็คือ
พี่ไม่อยู่ค่ะ
อ๋อ
โอเคครับ
พูดได้ไหมพูดได้ใช่ไหมก็คือ
ได้ได้ได้
ก็คือวันนั้นก็คือ ก็คืออยู่ด้วยกันที่หาดใหญ่แล้วก็อยู่ๆก็แบบพี่ณวัฒน์ ก็
ไม่จริงๆอ่ะพี่บอกว่าไม่ไม่เอางี้เพราะว่าพี่อ่ะอยู่ในในเหตุการณ์ตัวจริงเลยแล้วก็เราบอกว่าคือเรานั่งอยู่แล้วก็ มีการพูดกันขึ้นมาในกลุ่มนะครับว่าเอออ่าแม่เนี่ยแม่แม่เอ็มพูดก่อนแม่เอ็มพูดกับพี่ก่อนว่า เนี่ยน้องอ่ะยังไม่ได้เลยหนึ่งสองสามสี่พี่บอกเฮ้ยจริงเหรออ่าแล้วมันก็กลายเป็นว่าพอเอ่อคุยกันไปมันก็ได้คุยอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วก็พี่เขามาถามผมผมก็บอกว่าจริง จริงครับจริงๆเนี่ยตอนนี้จะบอกว่าวันนั้นนะที่ได้ฝากว่าปุ๊กลุกบอกมีใครแบบคุณวัดบอสจะอยู่เบื้องหลังอันนี้การันตีล้านร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่จริง
อ่า
นะครับถ้าใครที่อยากรู้เรื่องมาถามผมนี่เพราะผมอ่ะเป็นคนนั่งคุยกับพี่วัดวันนั้น
ค่ะ
นะครับไม่ใช่พี่วัดไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
คือคือคือพี่ณวัฒน์ไม่ได้สั่งให้พูด
ไม่ได้สั่งไม่ได้อะไรเลยถ้าเกิดเอาวันนั้นผมเห็นข่าวละเหมือนจะคันเหมือนกันนะว่าเอ้ยจะตั้งเลยแถลงเลยว่าคุณเอาอะไรมาพูดว่าคุณคุณบอสเขาอยู่เบื้องหลังเนี่ย
คือคือ
อ่า
ถ้าจะถามนะถามผมตรงๆเพราะผมเป็นคนเพราะแม่เป็นคนพูดกับผมและผมน่ะเป็นคนไปนั่งคุยว่าสงสารน้องจังเลยเพราะว่าน้องอ่ะเสียค่าใช้จ่ายค่าเดินทางนู่นนี่นั่นเออแล้วก็ถามว่ามันผิดเหรอครับผมก็ว่าไม่ผิดไม่ผิดมันเป็นความจริงอ่ะมันความจริงก็คือความจริงไงครับอืม
ใช่
เราเราเราคิดไหมว่าทำไมเขาถึงได้บอกว่าพี่ณวัฒน์อยู่เบื้องหลัง
อันนี้ผมก็ไม่ทราบ
เรื่องนี้
ก็เป็นอาจจะเป็นความการการคาดเดาได้ครับก็เข้าใจได้
อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่า
เพราะปกติผมพวกผมก็ไม่พูดไง
ใช่ใช่ผมก็
จริงๆถ้าวันนั้นไม่ไม่มีนักข่าวมาถามหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ก็ไม่พูดอยู่แล้ว
เราก็จะไม่พูดอยู่แล้วเราก็ไม่พูดอยู่แล้วเพราะว่าเราถือว่าอ่ะ ใครทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขานะเราก็ก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วแต่
ใช่ ถ้าไม่มีคนมาถามเราก็ไม่พูด
แต่ว่าวันนั้นที่พูดตรงๆนะวันนั้นเนี่ยเอาตรงๆเลยคือสงสารลูกสาว วันนั้นน่ะแค่สงสารเขาว่า คือหนึ่งเนี่ยเขาก็บ่นแล้วแม่เอ็มก็มาเล่าให้พี่ฟังว่าเออป้าแบบนี้แบบนี้นะเราบอกเอาอย่างนี้ก็ไม่ได้สิเพราะว่าเด็กมันต้องใช้จ่ายทุกวันแล้วมันเอาที่ไหนใช้อ่ะ ผมก็พูดอย่างนี้จริงอืม
อันนี้ต้องขออนุญาตไม่ใช่เพราะปกป้องบอสใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้ไม่จริง
ไม่อ่ะนี่นี่อยู่อยู่ที่ภูเก็ตนะพรุ่งนี้ไปวัดฉลองด้วยกันเลยเอ
ค่ะ อุ้ยพอแล้ว
อผม ผมไม่ตั้งพระแต่ผมไปวัด
ไม่ตั้ง
ค่ะ
ผมไม่ตั้งแต่ผมไปวัด
สรุปก็คือแม่เอ็มมาขอคำปรึกษา
ใช่คือวันนั้นเนี่ยเรื่องของเรื่องที่อยู่ที่นู่นนะแม่เอ็มเป็นคนนั่งข้างพี่แล้วบอกว่าป้าป้าหนูปรึกษาหน่อยเราบอกเรื่องอะไรเขาก็พูดให้ฟังด้วยความที่เราเราก็พูดอาจจะเสียงดังนิดนึงเราบอกเฮ้ยได้ไงอ่ะเอออะไรเงี้ยอืม ซึ่งซึ่งบอกเลยนะตรงนี้เนี่ยหลายสื่อเลยบอกเลยว่า พี่วัดไม่ได้อยู่เบื้องหลังนี้ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าจะอยู่เบื้องหลังเนี่ยคือผมเป็นคนพูดกับแม่เอ็มแค่นั้น
เพราะกลายเป็นว่าการที่เขาพูดแบบนั้นทำให้คนเข้าใจพี่ณวัฒน์ผิดว่าเฮ้ยพี่ณวัฒน์เป็นคนแบบ
ก็นั่นไงผมว่าวันนั้น
กดดันยุให้เราออกมาพูดในข่าว
ใช่ใช่เพราะวันนั้นเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆบอกเลยไม่ใช่นะครับเป็นแค่เด็กมาปรึกษาผมแล้วผมก็พูดแค่นั้นเองอืม
แต่เรื่องการที่น้องไม่ได้รับค่าใช้จ่ายหรือค่าทัวร์เนี่ยเป็นเรื่องจริง
อันนั้นณตอนนั้นนะครับณตอนนั้นใช่ณตอนนั้นใช่แต่ตอนนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเพราะน้องเนี่ยตอนนี้คือให้ให้ทาง
ให้เป็นเรื่องของน้องกับไปคุยกับทีม
เป็นเรื่องของน้องกับทนายที่เป็นคุยกับทีมทีมใหญ่ของฝั่งนู้นก็เห็นว่ามีการตกลงกันนู่นนี่กันก็ พี่ยังไม่รู้นะอันนี้สัตว์จริงเลยว่า
ไม่ขอพูดรายละเอียดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็นยังไง
เออยังเราก็ไม่รู้จุดเนี้ยเราไม่รู้ว่าเขาตกลงกันยังไงอะไรยังไง
ก็คือตอนนี้ยังไม่รู้ใช่ว่าตรงนี้ได้
พี่ยังไม่ทราบเลยครับแต่แต่
ยังไม่รู้อัปเดตครับ
ที่ได้ได้รับข่าวก็คือเขาเชิญน้องเข้าไปคุยแต่น้องอ่ะปฏิเสธที่จะไม่เข้าไปคุยเพราะน้องบอกว่าน้องยื่นไปทางเอกสารหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ให้ทางคนที่ถือเอกสารน่ะไปคุยทางทนายไปคุยแค่นั้นเองครับ
น้องได้ปรึกษาไหมคะว่าสุดท้ายถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้อะเราทำยังไงขั้นตอนสุดท้าย
อ๋อจริงๆ จริงๆจริงๆน้องเคยบอกนะครับว่าสุดท้ายไม่ได้ก็น้องก็ไม่เอา ใช่ใช่น้องก็ไม่เอาก็เราก็บอกว่าโอเคเขาบอกว่าเขาขอ move on แล้วก็คือไม่ได้เขาก็ไม่เอา
ห้าแสนเลยนะคะ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรครับก็ให้น้องไปตัดสินใจเอง
จริง เขาตัดสินใจครับเขาเขาบอกเขาบอกเขาบอกแม่เอ็มแล้วแม่เอ็มก็มาบอกพี่เหมือนกันว่าพี่ก็ถามว่าถ้าสุดท้ายอะไรยังไงเขาบอกว่าก็ไม่เอาก็คือไม่เอา
ถ้าไม่ ถ้าไม่เอาก็คือสัญญาเป็นโมฆะ
อันนี้พี่ก็ไม่ทราบว่าสัญญาโมฆะหรือไม่โมฆะมันก็ต้องอยู่กับผู้ใหญ่ต้องต้องดูในข้อสัญญาตรง
ต้องไปดูในข้อสัญญาผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้อ่าน
ให้ทางทนายดำเนิน
ครับ
ๆใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้น้องอ่ะไม่ได้เข้าไปอยู่ไปคุยอะไรแล้วก็น้องให้ทนายไปคุยหมดนะ
เหตุผลที่น้องบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เอามันเป็นการตัดรำคาญหรือว่ามันเป็นการตัดปัญหาคะ
พี่แค่ว่าน้องก็คงคิดว่า move on move on ว่าเอ้ยพอแล้วล่ะเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าเพราะตอนนี้น้องก็รับละครไว้สองเรื่องก็คิดว่าคงต้องไปใช้ชีวิตทางทางช่องครับ ก็ก็ขอให้ทุกคนเดินเดินแบบเออแยกกันด้วยดีแล้วก็ทำมาหากินกันนะครับเออ
แล้ว